หมอชีวกะโกมารภัจจ์หมอประจำตัวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีชื่อเสียงยาวนานจนถึงปัจจุบัน หน่วยงานสถาบันต่างๆ ต่างยกย่องท่าน ประวัติของหมอโฮจุนแดจังกึมสนุกขนาดไหน เตยว่าหมอชีวกะก็ไม่แพ้กัน จะเป็นยังไงมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเผือกสีขาวนะคะ วันนี้เตยอยากมาเล่าเรื่องราวของพุทธสาวกสาวิกาในสมัยพุทธกาล ทุกคนจะได้รู้ว่าเรื่องราวในพระไตรปิฎกเนี่ยสนุกจะตาย แล้วประวัติชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่ธรรมดาเลย วันนี้เป็นคิวของหมอชีวกะค่ะ แม่ของหมอชีวกะคือนางสารวดี เป็นหญิงชาวบ้าน แต่ความสวยสะครานหาตัวจับได้ยาก จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหญิงงามเมืองแห่งกรุงราชคฤห์หรือว่าโสเภณีชั้นสูงนั่นเอง ด้วยความฮอตของนางทำให้นางประมาทและก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา ให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่อย่างนั้นความ popular ของนางก็จะหมดลงทันที ช่วงเวลานั้นนางจึงแกล้งป่วยจนกระทั่งถึงเวลาคลอด สมัยนั้นถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเขาก็จะเลี้ยงไว้ เพื่อให้สืบทอดตำแหน่งเนี่ยต่อจากแม่ แต่ครั้งนี้นางดันคลอดเด็กผู้ชาย จะเลี้ยงไว้ก็ไม่มีประโยชน์ จึงให้สาวใช้เนี่ยนำทารกไปทิ้งซะ คนใช้จึงนำทารกน้อยใส่กระด้งทิ้งไว้บนกองขยะ ตอนนั้นเป็นเวลาเช้า เจ้าชายอภัยลูกชายของพระเจ้าพิมพิสาร เสด็จผ่านทางนั้นพอดี ทอดพระเนตรเห็นฝูงการุมล้อมก็แปลกใจ นั่นอะไร ทารกพะยะค่ะ มหาเล็กตอบเลยให้นางนมนำไปเลี้ยงในวัง ตั้งชื่อว่าชีวกะ ซึ่งแปลว่ารอดชีวิต ประมาณว่าบุญรอดนั่นเองค่ะ ชีวกะ นามสกุลโกมารภัจจ์พอชีวกะโกมารภัจจ์รู้ความเห็นเด็กในวัยเดียวกัน ทำไมมีญาติคนโน้นคนนั้นส่งของมาให้ แล้วทำไมเราไม่มี และเวลาทะเลาะกันก็จะชอบล้อว่า เจ้าลูกไม่มีแม่ จึงทูลถามเจ้าชายอภัยค่ะ เจ้าชายก็บอกข้าไม่รู้ว่าแม่จะเป็นใคร แต่จำไว้เถอะข้าคือพ่อของเจ้า ข้าคือพ่อของเจ้า พ่อของเจ้า แม้จะได้คำตอบที่ดูแมนและอบอุ่นจากเจ้าชายอภัย แต่ชีวกะก็คิดว่าเราอยู่ที่นี่ไม่มีวิชาน่าจะอยู่ยาก ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขอะไรของท่าน โกรธขึ้นมาก็จะลำบาก เราหาความรู้ติดตัวไว้ดีกว่า ครั้นจะไปเรียนการรบก็จะเบียดเบียนผู้อื่น งั้นเราเลือกเรียนแพทย์ละกันจึงแอบหนีออกจากวังไปเรียนวิชาณเมืองตักกศิลา ไม่ได้มีเงินมากมายติดตัว ก็เลยขอปรนนิบัติอาจารย์เพื่อแลกวิชา โดยความตั้งใจจึงเรียนได้ดีเรียนได้ไว เรียนอะไรผ่านมาเนี่ยไม่มีลืมเลย ผ่านไปเจ็ดปีเท่าๆกับการเรียนหมอในสมัยนี้เลยนะ จึงไปถามอาจารย์ว่าเมื่อไหร่ข้าจะสำเร็จวิชาเล่าท่าน อาจารย์จึงตอบว่างั้นเจ้าถือเสียมเนี่ยไปในระยะทางหนึ่งโยชน์ ถ้าพบว่าพืชใดไม่ใช่ยาก็ให้ขุดมา ชีวกะทำดังนั้นแล้วกลับมาหาอาจารย์มือเปล่า ในระยะทางหนึ่งโยชน์เนี้ยไม่มีพืชใดที่ไม่ใช่ยาเลย อาจารย์จึงบอกว่าเจ้าสำเร็จวิชาชีพนี้แล้ว เท่านี้ก็เพียงพอที่จะเลี้ยงชีพได้แล้ว จึงให้เสบียงกับชีวกะนิดหน่อย แล้วก็ให้เดินทางกลับเมืองไป ทำไมให้เพียงเล็กน้อยล่ะ ทั้งๆที่เป็นศิษย์รักของอาจารย์ด้วยซ้ำ มีเหตุผลตรงนี้ค่ะ คือจะให้ชีวกะเนี่ยได้ลองวิชานั่นเอง เพราะไม่นานเสบียงก็หมดลง ไม่ได้ละ หนทางยังอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นเราต้องหาเสบียง ตอนนั้นภรรยาของเศรษฐีปวดศีรษะมาเจ็ดปี รักษากี่ที่กี่ที่ไม่หายสักที เสียค่าหมอไปก็มาก ชีวกะได้ข่าวจากชาวบ้านก็ไปรักษา ตอนแรกภรรยาเศรษฐีก็ไม่ไว้ใจค่ะ หมอหนุ่มเนี่ยนะ จะมารักษาอะไร หมอใหญ่ๆ ฉันยังไม่หายเลย ชีวกะจึงบอกว่าถ้าไม่หายก็ไม่ต้องให้อะไรกับตน ภรรยาเศรษฐีจึงยอมค่ะ เขาตรวจดูแล้วจึงขอเนยใสหนึ่งซอง เอามาหุงกับยาต่างๆ และรักษาโดยการนัดก็คือพ่นทางจมูก เนยนั้นก็พุ่งออกทางปาก นางก็ถมใส่กระโถนค่ะ แล้วให้คนใช้เนี่ยเอาสำลีมาซับไว้ ชีวกะจึงคิดว่าแม่บ้านคนนี้ช่างสกปรก เนยนี้จำเป็นต้องทิ้ง ก็ยังให้คนเนี่ยเอามาซับไว้ งกขนาดนี้เราจะได้ค่ารักษาเหรอเนี่ยภรรยาเศรษฐีเห็นชีวกะทำท่าทางเลิ่กลั่กแปลกๆ ก็พอจะเดาใจได้ จึงถามว่าท่านแปลกใจอะไร ชีวกะจึงบอกความจริงว่า เราคิดว่าท่านสกปรก ของมันจำเป็นต้องทิ้ง ท่านก็ให้คนเก็บไว้ แล้วเราจะได้ค่ารักษาเหรอเนี่ย นางจึงกล่าวว่าเราเป็นแม่บ้านครองเหย้าครองเรือนนะ อะไรที่ยังใช้ได้เราก็เก็บ เนยใสนี้ยังใช้ได้ เอาไปเป็นน้ำมันตะเกียงก็ได้ ให้พวกทาสทาส้นเท้าก็ได้ ส่วนค่ารักษาของท่านไม่ต้องเป็นห่วง เราจะจ่ายให้อย่างสมเหตุสมผลนั่นแหละ แล้วอาการปวดหัวที่เป็นมาเจ็ดปีของนางก็หายเป็นปลิดทิ้ง โดยการนัดเพียงครั้งเดียวค่ะทั้งภรรยาเศรษฐี เศรษฐี ลูกชายและลูกสะใภ้ก็ดีใจมากๆ จึงให้ค่ารักษาคนละ สี่พัน กหาปณะ รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กหาปณะ แล้วก็เดินทางกลับเมืองไปหาเจ้าชายอภัย ถวายเงินที่ได้มา เจ้าชายอภัยไม่รับ แล้วก็บอกว่าก็ให้เจ้าเนี่ยสร้างบ้านอยู่ในวังนี้เถอะ ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารประชวรด้วยโรคริดสีดวง พระภูษาก็เปื้อนพวกพระสนมพากันพูดเหน็บหัวเราะคิกคักล้อท่านว่า
พระเจ้าอยู่หัวเป็นประจำเดือน อีกไม่นานท่านต้องคลอดลูกได้แน่ๆ
พระองค์ก็อายนะคะ จึงมาบอกเจ้าชายอภัย จึงให้ชีวกะเนี่ยเป็นคนรักษาเพียงแค่ทายาครั้งเดียวก็หาย พระองค์ก็ปลาบปลื้มและจะให้สมบัติมากมาย ของส่วนหนึ่งก็เป็นของนางสนมที่ชอบล้อนั่นแหละ ท่านก็ให้ถอดเครื่องประดับมาให้หมอชีวกะ เรื่องนี้เป็นการลองใจของพระเจ้าพิมพิสาร ถ้าหมอชีวกะรับก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่รับแสดงว่าเป็นคนที่ใช้ได้ เราจะให้เป็นหมอประจำตัว ชีวกะไม่รับค่ะจึงได้เป็นหมอประจำพระองค์ รักษาพระเจ้าพิมพิสาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมถึงพระภิกษุอื่นๆด้วย ต่อมามีเศรษฐีปวดหัวอยู่เจ็ดปีไม่หาย เสียเงินไปหลายเหมือนกัน หมอพวกหนึ่งบอกว่าเศรษฐีจะตายในห้าวัน อีกพวกหนึ่งบอกว่าจะตายในเจ็ดวัน ชาวบ้านรักเศรษฐีคนนี้มาก จึงชวนกันเข้ามาในราชสำนัก ทูลขอหมอชีวกะให้ไปรักษา หมอชีวกะสังเกตเห็นอาการที่แปลก จึงลองใจว่าถ้าข้ารักษาหายท่านจะให้อะไรล่ะ ฉันจะยอมเป็นทาสของท่าน ยกสมบัติให้หมดเลยงั้นท่านนอนข้างเดียวตลอดเจ็ดเดือนได้ไหม ได้ แล้วนอนอีกข้างอีกเจ็ดเดือนล่ะ ได้ แล้วนอนหงายตลอดเจ็ดเดือนล่ะ ได้ แล้วก็มัดเศรษฐีไว้กับเตียง ผ่าตัดเปิดกะโหลกออก แล้วก็คีบหนอนออกมาสองตัว จึงนำมาบอกชาวบ้านว่า หมอพวกแรกเห็นหนอนตัวใหญ่มันกินสมองของเศรษฐี จึงทำนายว่าจะตายในอีกห้าวัน หมออีกพวกเห็นหนอนตัวเล็กกินสมอง จึงทำนายว่าจะตายในอีกเจ็ดวัน หมอเหล่านั้นทำนายไม่ผิดหรอก แล้วก็ประสานกะโหลกให้ติดกัน เศรษฐีก็ต้องนอนรักษา ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว เศรษฐีก็บอกหมอว่า ข้าทนนอนข้างเดียวไม่ไหวแล้ว ข้าต้องตายแน่ งั้นท่านก็นอนอีกข้างละกัน อีกเจ็ดวันก็บอกหมอเหมือนเดิม ข้าทนนอนไม่ไหวแล้ว งั้นท่านก็นอนหงายละกัน อีกเจ็ดวันเศรษฐีก็บอกอีก ไม่ไหวแล้ว นอนต่อไปข้าต้องตายแน่ๆ เอ้า ก็ท่านรับปากข้าแล้วนี่ หมอจึงเฉลยว่า ถ้าตนไม่บอกเศรษฐีให้นอนเจ็ดเดือน ท่านก็นอนท่านี้ไม่ไหวหรอก ฉันรู้ ผ่านมาสามสัปดาห์ ท่านหายดีแล้ว ลุกขึ้นเถิด แล้วเศรษฐีก็จะทำตามสัญญาค่ะ จะยกสมบัติให้ทั้งหมด แล้วก็ยอมเป็นทาส หมอก็บอกว่าไม่ต้องหรอก แค่ถวายพระเจ้าพิมพิสารหนึ่งแสนกหาปณะ ตัวเราอีกหนึ่งแสนกหาปณะก็พอแล้ว เศรษฐีก็ทำเช่นนั้นค่ะ ต่อมามีบุตรเศรษฐีอีกคนเป็นเนื้องอกที่ลำไส้ กินอะไรไม่ได้ ตัวก็ซูบผอมเหลือง ผู้เป็นพ่อจึงไปทูลขอพระเจ้าพิมพิสารให้หมอชีวกะมารักษา พอหมอมาก็สังเกตอาการก่อน แล้วก็มัดบุตรเศรษฐีไว้กับเสา ผ่าท้องเจอเนื้องอกจริงๆ นี่ไงเป็นสาเหตุให้กินไม่ได้ถ่ายไม่ออก จึงตัดเนื้องอกแล้วก็เย็บแผลไว้ตามเดิม ไม่นานก็หายดี ครั้งนี้หมอชีวกะได้ค่ารักษา หนึ่งหมื่นหกพัน กหาปณะค่ะ ต่อมานี่เป็นเรื่องคลายแม็กค่ะ พระเจ้าจันทประโชติในอีกกรุง ป่วยเป็นโรคผอมเหลือง จึงมาขอหมอชีวกะให้ไปรักษา พระเจ้าพิมพิสารจึงอนุญาต พอไปถึงก็สังเกตอาการแล้วก็กราบทูลว่า โรคนี้ต้องรักษาโดยใช้เนยใส แต่พระเจ้าจันทประโชติทรงเบรกค่ะ หยุดจะใช้อะไรรักษาก็ใช้ แต่เนยใสเนี่ยเราสะอิดสะเอียนจะอ้วก แต่หมอชีวกะพิจารณาแล้ว เนยใสอย่างเดียวเท่านั้นที่จะรักษาโรคได้ จึงหุงเนยใสให้มีกลิ่นและรสเพี้ยนไปเหมือนกับน้ำฝาด แต่ก็คิดแล้วว่าถ้าพระองค์เสวยไปจะเรอ แล้วก็รู้ได้ว่าเราอ่ะให้เสวยเนยใส นิสัยใจคอของพระเจ้าองค์นี้ โหดร้ายเกรี้ยวกราดมาก อาจจะสั่งให้ประหารชีวิตเราเลยก็ได้ งั้นต้องทูลลาไว้ก่อน จึงออกอุบายว่าจะไปขอเก็บสมุนไพรเนี่ยมารักษา ขอให้ท่านสั่งข้าราชบริพารทั้งหลาย ถ้าเราอยากออกประตูใดก็ให้เปิดให้ แล้วก็ขอพาหนะด้วย พระเจ้าจันทประโชติมีช้างชื่อภัทวดี เป็นช้างพิเศษที่เดินทางได้วันละ ห้าสิบ โยชน์ หมอชีวกะให้พระองค์เสวยเนยใสปรุงรสเสร็จก็รีบขึ้นช้างออกจากเมืองทันที จังหวะนั้นยาออกฤทธิ์พระองค์ได้เรอออกมา จึงรู้ว่าหมอหลอกให้เราเสวยเนยใสนี่ หมอชาติชั่ว จึงให้ข้าราชบริพารจับหมอในทันที ไม่ทัน เพราะหมอขี่ช้างออกจากเมืองไปแล้วแต่ท่านก็มีมหาดเล็กคนหนึ่งชื่อกากะ เป็นคนแข้งเล็ก ครึ่งมนุษย์ครึ่งอมนุษย์เดินทางได้ไกลถึงวันละ หกสิบ โยชน์ จึงให้เขาตามไปพร้อมทั้งกำชับว่า หมอพวกนี้เจ้าเล่ห์นัก เจ้าอย่าไปหลงกลรับของอะไรจากเขา ระหว่างทางหมอชีวกะกำลังพักทานอาหารเช้าอยู่ นายกากะเดินทางมาถึงพอดี จึงบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวทูลเชิญท่านให้กลับไป หมอชีวกะไม่ได้ตระหนกตกใจเราขอทานข้าวเช้าก่อน ท่านก็มาทานด้วยกันสิ นายกากะก็พาซื่อค่ะ บอกเขาไปหมด ไม่เอาอ่ะ พระเจ้าอยู่หัวบอกว่า หมอเจ้าเล่ห์ อย่าหลงกลรับของอะไรจากเขา หมออาศัยจังหวะนั้น เอายาจากเล็บจิกลงมะขามป้อม แล้วทำทีเป็นเคี้ยวมะขาม แล้วก็เชื้อเชิญค่ะ อ่ะ ไม่กินข้าวก็ไม่เป็นไร เคี้ยวมะขามป้อมดื่มน้ำก่อนจะได้ชุ่มคอ นายกากะก็คิดว่ากะอีแค่มะขามป้อมไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะก็กินค่ะ แล้วก็ขี้แตกออกมาตรงนั้นเอง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
หมอจึงบอกนายกากะว่า กษัตริย์ของท่านอารมณ์ร้ายนัก จะสั่งให้ประหารเรานะสิ เรากลับไปไม่ได้หรอก และยาถ่ายที่ท่านกินไปอ่ะ ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องกังวล แล้วก็ทิ้งช้างไว้ให้นายกากะ แล้วก็กลับเมืองไป เวลาต่อมาพระเจ้าจันทประโชติหายป่วยด้วยเนยใส จึงส่งทูตมาบอกหมอว่า เราหายดีแล้วอยากจะตอบแทนท่าน เดินทางมาหาเราเถิด หมอชีวกะก็ไม่ได้ไปค่ะ พระองค์จึงส่งผ้าศิวยกะ ซึ่งเป็นผ้าที่เลิศประเสริฐมีค่ามากๆมาให้ แต่หมอก็พิจารณาว่าผ้าเนี้ยเหมาะกับพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็พระเจ้าพิมพิสารเพียงเท่านั้น ต่อมายังไม่จบครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าประชวรท้องผูก พระอานนท์จึงมาปรึกษาหมอ หมอก็อยากให้ท่านได้ล้างพิษ แต่พระสรีระของพระองค์ประณีตละเอียดอ่อนเกินกว่าจะฉันยาปกติ จึงอบยาพร้อมด้วยก้านบัวสามก้าน รักษาโดยการสูดดม พระองค์จะถ่ายทั้งหมด สามสิบ ครั้ง แล้วก็ได้กราบทูลท่านว่า ไม่ควรฉันอาหารประเภทน้ำต้มผักของดองจนกว่าจะหายเป็นปกติพอรักษาหายแล้วจึงกราบทูลขอพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งคือ ณ ตอนนั้นพระองค์และพระภิกษุอื่นๆจะครองผ้าบังสุกุล ก็คือจะต้องชักผ้าจากศพเอามาทำเป็นจีวร ขอพระองค์ทรงรับผ้าศิวยกะอันมีค่านี้ด้วยเถิด พระองค์ก็ทรงอนุญาตค่ะ วินัยสงฆ์ที่ว่าสงฆ์สามารถรับผ้าที่มีคนอยากถวายได้ และการที่เราสามารถได้บุญจากการถวายผ้าไตรจีวรอันประณีต ก็มาจากการทูลขอของหมอชีวกะในครั้งนั้นเอง และเรื่องราวของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ก็จบลงประมาณเท่านี้นะคะ เรื่องนี้มีข้อคิดหลายอย่างมากๆ แต่ที่เตยชอบก็คือ แม้หมอชีวกะจะมีชาติกำเนิดที่ไม่สมบูรณ์นัก ต้นทุนชีวิตต่ำกว่าคนอื่น แหมเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นเครื่องถ่วงรั้งชีวิต กลับนำมาเป็นแรงผลักดัน แล้วก็บอกเราว่า วิชาความรู้นี่แหละ คือสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิต ทำให้คนเรากลายเป็นคนที่มีค่าขึ้นมาได้คนที่ถูกเก็บมาจากกองขยะรอจากฝูงนกฝูงกา กลับมาเป็นคนสำคัญของพระพุทธศาสนาได้ ทุกคนก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าต้นทุนชีวิตเราจะเป็นยังไง เราสามารถเลือกทางและก็ลิขิตชีวิตตัวเองได้ แล้วทุกคนล่ะคะ ได้ข้อคิดจากเรื่องราวนี้ยังไง พิมพ์ตอบกลับมาในคอมเมนต์นะ เตยรออ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ และถ้าชอบฟังเรื่องราวจากพระไตรปิฎกที่เตยนำมาเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ช่องเผือกสีขาว เตยออกคลิปทุกๆห้าวัน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ อัดสองชั่วโมง